Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Yeah, we live and we die for the family ถ้าเงินมันเหลือกูทำ charity ใช้ชีวิตอยู่กับ fantasy Lady ได้ชุดละ my enemy แต่มันร้อนตอนได้ยินมา melody ไม่สามารถลบมันออกมาจาก memory นี่ยังโอมนั่นไม่ใช่แคลอรี่แต่กูตายด้วยความคิดอยู่เป็น legacy YB is my G เจอ YG ไม่ได้ตายดีบอก Diamond check DM บอกเธอไม่ต้องท้าแต่เธอมี man Yeah AD we gang BKK we gang yeah let's bang my gang please don't fuck with my man กูไม่อยากจะร้ายกับใครจะมากวนตีนนะไม่เดินกลับไปแต่อย่าพูดมันก็จะฟังมึงก็ต้องเห็นกับตามึงมีเท่าไรมึงจัดมาแต่กูไม่ละทิ้งศรัทธาแรปกูเป็นประจำกูหวังให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปเอาประชาธิปไตยกูกลับมา oh yeah ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมาย Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate กูรู้ว่าพวกมึงชอบเวลากูโดนด่าแต่จะให้วัดกันสักกี่รอบกูชอบยังงมกว่าไอ้คนที่มึงว่าเรียวยังเคยมาขอกูถ่ายรูปขนาดหัวหน้ามึงยังไม่อยากสู้พวกตัวกระจอกกูไล่ไปอยู่นู่นและคนในแก๊งกูก็รู้กันดีแค่มองตากันเขาก็รู้ทันทีไอ้คนข้างนอกที่ไม่รู้อะไรกูไม่เข้าใจมันจะพูดทำไมอะทำไมอะ จะไม่รู้จะพูดทำไมอะ Yeah กูอยากจะรู้มึงเป็นอะไรอะ แต่ใจพูดจริงๆงั้นกูมีมากแล้วแต่กูยังอยู่ตอนนี้ไม่ได้เพราะยังมีชาวแก๊งถ้าเกิดเพื่อนพ้องน้องพี่กูยังมีรวยใครที่เข้ามาขวางกูให้แต่คุยคุยคุย
พวกแกงไม่ใช่ค่าย พวกกูทิ้งกันไม่ได้ไอ้พวกที่หมดผลประโยชน์แล้วก็ทิ้งกันไปเจอพวกที่นี่กูไม่ไหว10ทิศกูไม่พ่ายล้มไอ้ดีมันไม่ง่ายพวกกูผ่านเรื่องที่แย่ที่สุดมันก็ตายไปแล้วพวกมึงเลยฆ่าแก๊งกูไม่ได้
ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมา
Real stick with real แต่ว่า
ย
fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลา
ที่พวกกูมา AD we try to be the best กูนั่งรับฟังแล้วก็พันกัญชาขนาดพวกเหี้ยแม่ง try ใน hate